หนึ่งในรากเหง้าหรือรากฐานทางความสัมพันธ์ที่ผมมักจะบอกเพื่อนๆในคลาสที่ชื่อว่า Golden Love Magnet นะครับ คือคุณจะต้องกลับมาให้อภัยคุณพ่อคุณแม่ของคุณก่อนอันดับแรกเลยครับ ก่อนที่คุณจะไปมีแฟน เวลาที่คุณเกิดลงมาบนโลกใบนี้เนี่ย คุณเกิดมาจากพลังงานต้นขั้วพลังงานของคุณพ่อและคุณแม่ คุณมีพลังงานบางอย่างที่เป็นคุณพ่อ และมีพลังงานบางอย่างที่เป็นคุณแม่ ผสมปนเปอยู่ในพลังงานของคุณด้วย แล้วคุณจะมีโอกาสสูงมากที่จะปฏิบัติแบบที่คุณปฏิบัติกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เอามาปฏิบัติกับแฟนของคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้คุณเกิดมาเนี่ย มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีผสมลงมาด้วย ไอ้ด้านไม่ดีนี่แหละครับ หลายๆคนก็จะกรนด่ารำคาญ หงุดหงิดใจต่อพฤติกรรมบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เขาเป็น ที่เขามีความไม่สมบูรณ์แบบอะไรบางอย่างอยู่ และคุณให้อภัยเขาไม่ได้ และคุณเข้าใจเขาไม่ได้ มันจะทำให้คุณเนี่ยติดนิสัยเหล่านี้มาใช้กับแฟนของคุณด้วย วันหนึ่งที่แฟนของคุณมีความบกพร่อง วันหนึ่งที่แฟนของคุณมีความไม่สมบูรณ์แบบบางอย่าง คล้ายๆกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณ คุณจะปฏิบัติกับแฟนของคุณเหมือนที่คุณทำกับคุณพ่อคุณแม่ การเยียวยาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็เป็นรากเหง้าทางความสัมพันธ์เลยก็คือว่าคุณจะต้องกลับมาให้อภัยในด้าน dark ด้านมืด ด้าน shadow ด้านปมในอดีตของคุณพ่อคุณแม่ที่เคยทำกับคุณครับ แล้วปล่อยให้มันเป็นอิสระมากขึ้น ปล่อยวางพฤติกรรมบางอย่าง ปล่อยวางความเจ็บปวดบางอย่าง ให้อภัยคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ และเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ แล้วคุณจะมีโอกาสสูงมากๆ ที่จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดูแลความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคต เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ แต่หลายคนไม่ค่อยให้ความสำคัญ มัวแต่ให้ความสำคัญกับเรื่องเทคนิคกลยุทธ์ในการชักใยเล่นเกมความสัมพันธ์ ให้อภัยคุณพ่อคุณแม่ของคุณให้ได้นะครับ แล้วคุณจะกลายเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีความสุขมากขึ้นในชีวิต ผมการันตีครับ ถ้าคุณสนใจในการเยียวยาตัวเอง ปรับพลังงานจากคุณพ่อคุณแม่ที่เคยมีความเจ็บปวดในวัยเด็ก ผมมีคลาสที่ชื่อว่า Golden Love Magnet นะครับ เป็นคลาสที่พาเพื่อนๆกลับมาเยียวยาตัวตนภายใน กลับมาเป็นผู้ชายผู้หญิงที่หนักแน่นในตัวเอง มีจุดยืนของตัวเอง เป็นผู้ชายผู้หญิงที่มาชัวร์กับตัวเอง มีความมั่นคงในทุกๆสถานการณ์ ไม่เล่นเกมไล่ล่าความรัก ไม่ไปเล่นบทของการขอความรัก คุณจะกลายเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีคุณค่ากับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น grounding ตัวเองได้มากขึ้น และจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆ โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องใช้จิตวิทยาอะไรเลย ถ้าคุณสนใจสามารถทักมาที่ ไลน์ แอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ